คุณผู้ชมคะในยุคนี้นะคะหลายคนหันมาทำอาชีพเกษตรกรกันมากขึ้นทั้งที่ทำแต่เดิมอยู่แล้วแล้วก็คนที่หันไปทำการเกษตรใหม่ๆก็มีอีกหลากหลายท่านเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือในยุคนี้ค่ะการทำการเกษตรนั้นหลายคนจะบ่นเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าต้นทุนในการผลิตสูงขึ้นหลายปัจจัยนะคะที่เป็นปัจจัยทำให้การผลิตนั้นมีต้นทุนที่สูงขึ้นซึ่งทางด้านของกรมพัฒนาที่ดินเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรไทยและเล็งเห็นถึงผลกระทบสำคัญนี้นะคะดังนั้นจึงมีมาตรการต่างๆเพื่อมาช่วยลดปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรจากเรื่องของต้นทุนวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านเบญจพรชาครานนท์ค่ะอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินมาร่วมพูดคุยกันนะคะสวัสดีนะคะท่านอธิบดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลายคนมาทำการเกษตรเยอะมากนะคะในยุคนี้เรียกได้ว่านอกเหนือจากเป็นเทรนด์ของประเทศไทยและเป็นเทรนด์ของโลกเลยในการทำการเกษตรแต่เสียงบ่นเยอะมากเลยค่ะว่ายุคนี้โอ้โหการทำการเกษตรเนี่ยชอบแต่เผชิญกับปัญหาเรื่องของต้นทุนในการผลิตนะคะอยากให้ท่านอธิบดีได้เล่าให้ฟังคร่าวๆสักนิดในส่วนที่เกี่ยวกับกรมพัฒนาที่ดินนะคะปัจจัยสำคัญที่ทำให้ต้นทุนในการผลิตสูงขึ้นคืออะไรบ้างคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ เอ่อ ต้นทุนในการทำการเกษตรเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาจากปุ๋ย
อืมค่ะ
นะคะ เอ่อ และประกอบกับ ณ ณ ขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
ด้วยกระแสของ เอ่อ เรื่องของสงคราม
ค่ะ
ซึ่งประเทศในกลุ่มที่ผลิตปุ๋ยเคมีเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็น เป็นประเทศที่ เอ่อ เกิดสงครามอยู่นะคะใช่
ยังอยู่ในความไม่สงบกันอยู่อาค่ะ
แล้วทำให้ เอ่อ ตอนนี้ปุ๋ยเคมีราคาแพง
ค่ะ
นะคะ นอกจากราคาแพงแล้วก็ยังขาดแคลนด้วย
คือไม่ใช่ว่าแพงอย่างเดียวไม่มีอีกต่างหากโอ้ค่ะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ เพราะเมื่อ เมื่อปุ๋ยเคมีราคาแพงแล้วเนี่ย ทางเลือกของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย
ค่ะ
ก็คือการหันกลับมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
เอ่อ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ใช้เนี่ย เอ่อ เอ่อ จะเป็นใช้ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อที่จะไป ไปทดแทนส่วนหนึ่งของปุ๋ยเคมีที่ราคาแพง
ค่ะ
แล้วก็บางเกษตรกรบางรายก็หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้ดิฉันก็มองว่าอาจจะเป็น เอ่อ วิกฤตของโอกาสก็ได้นะคะก็คือว่าการที่เราจะให้เกษตรกรลดต้นทุนได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือปุ๋ยเคมีซึ่งเราซื้อมานะคะแต่ถ้าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเกษตรกรสามารถผลิตเองได้นะคะ
ค่ะ อืม
หรือ หรือถ้าไม่ผลิตเองเนี่ยในประเทศเราก็ผลิตนะคะ ก็คือ
ค่ะ
หมาย หมายถึงว่าก็เกิดการหมุนเวียนของ ของเงินทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในประเทศเราเอง
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยปัจจัยสำคัญเลยนะคะที่ส่งผลต่อต้นทุนการผลิตนั่นก็คือปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเคมี ถ้าคุณผู้ชมที่ติดตามรายการมาตลอดเนี่ยจะทราบดีเลยว่ากรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานสำคัญเลยที่สนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งแน่นอนในปีนี้เนี่ยทางกรมมีแนวทางในการสนับสนุนส่งเสริมเกษตรกรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็จะปูพื้นนิดหนึ่งนะคะว่า พืชเนี่ยต้องการ สิบหก ธาตุหลัก
ค่ะ
นะคะ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นธาตุหลักสามตัวก็คือ เอ็น พี เค
ค่ะ
ในขณะที่พืชต้องการธาตุอาหารเสริมอาหารรองอะไรเยอะแยะมากมาย แคลเซียมแมกนีเซียมโซเดียมโพแทสเซียมอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งซึ่งตรงนี้พืชต้องการอยู่ ซึ่งไปอยู่ในปุ๋ยในในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
กรมพัฒนาที่ดินเราเนี่ยเราส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยรู้จักการผลิตนะคะ การทำแล้วก็การใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำมานานมากๆเนี่ยก็คือเราส่งเสริมให้เกษตรกรทำปุ๋ยหมัก เนื่องจากว่าตัวปุ๋ยหมักเนี่ยจะเป็นตัวที่
อืม
เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน
ค่ะ
แล้วก็ปรับโครงสร้างในดิน
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือเป็นตัวที่จะช่วยเสริม
ค่ะ
ธาตุอาหารรองต่างๆ ธาตุอาหารเสริมต่างๆ ซึ่งเป็นธาตุที่ถ้าถ้าธาตุเหล่านี้เนี่ยเกิดความสมดุลของธาตุอาหารหลัก
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้พืชเติบโตสมดุล แล้วก็ให้ให้ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ แต่มีปุ๋ยตัวหนึ่งที่กรมพัฒนาที่ดินเราได้ส่งเสริมให้เกษตรกรได้รู้จัก
ค่ะ
แล้วก็รู้จักการทำด้วย รู้จักการใช้เนี่ยเราเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนะคะ
ค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเนี่ยก็มีแร่ธาตุหลักๆเนี่ยก็น้อยกว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยก็ประมาณห้าเท่าเองนะคะปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเกษตรกรก็ทำเองได้
ค่ะ อืม
โดยใช้วัสดุที่ที่เป็นวัสดุในท้องถิ่นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าใช้พวกมูลค้างคาวนะคะ ซึ่งมีแร่ธาตุ
ค่ะ
เอ็น พี เค ค่อนข้างจะสูงนะคะ
ค่ะ
ใช้กากถั่วเหลือง
อืม
เอ่อ แล้วก็ใช้พวกกระดูกป่นใช้พวกร็อกฟอสเฟตอะไรต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวัสดุที่อยู่ในภายในประเทศนะคะ เกษตรกรก็เริ่มเรียนรู้
ค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเรามีหมอดินอาสาหรือเกษตรกรหลายกลุ่มที่เรียนรู้จากเรื่องนี้นะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ไปเป็นการผลิตปุ๋ยเพื่อจำหน่ายใช้เองในกลุ่ม แล้วก็จำหน่ายในในท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ นะคะ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญเนื่องจากว่าดินแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยมีการขาดแร่ธาตุสารอาหารอะไรต่างกัน ลักษณะดินก็ต่างกัน ดังนั้นหมอดินอาสาที่ได้รับความรู้จากทางด้านกรมไป
ค่ะ
พอลงไปในพื้นที่ก็จะพัฒนาดินของตัวเองได้อย่างถูกต้องอย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะท่านอธิบดี มีทั้งกระป๋องกระเป๋า มีทั้งต่างๆเหล่านี้ อันนี้คือเป็นอุปกรณ์เบื้องต้นที่หมอดินของเราจะลงในพื้นที่เราช่วยเหลือเกษตรกรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพวกพวกกระเป๋าเหล่านี้เนี่ยเราเราเป็นชุดเครื่องมือที่เราเรียกว่าชุด test kit นะคะ ก็คือว่าเป็นชุดตรวจสอบดินอย่างง่าย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเกษตรกรหรือไอ้หมอดินหรือผู้แทนของเราเนี่ยก็หิ้วกระเป๋านี้ไปนะคะ
ค่ะ
เราไปตรวจสอบดิน การตรวจสอบดินก็คือให้เกษตรกรได้ได้ได้เห็นว่าดินตัวเองเนี่ยมีแร่ธาตุอาหารเนี่ยอยู่ในระดับใดสูงกลางต่ำอะไรอย่างไรนะคะ
ค่ะ อืม
เมื่อเกษตรกรเห็นแล้วเนี่ยก็เกิดชุดกระเป๋านี้เนี่ยนอกจากตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ยังมีเรามีโปรแกรมที่จะแนะนำด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าตรวจสอบดินเนี่ยอยู่ในระดับที่เท่าไหร่ก็แนะนำให้มีการใช้ปุ๋ยนะคะทีนี้ปุ๋ยที่เราแนะนำเนี่ยเราก็จะมีแนะนำทั้งปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์แต่ตอนนี้ปุ๋ยเคมีราคาแพงก็หมอดินเราก็จะแนะนำว่าให้มีการทำปุ๋ยนะคะโดยใช้สารเร่งอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ อืม ที่เห็นอยู่นี้นะคะเกษตรกรในหลายพื้นที่นะคะ
ใช่ฮะ
จะคุ้นเคยกับซองๆ แล้วก็สีๆต่างๆนะคะ
ใช่
ซึ่งจะมีแร่ธาตุต่างกันไปเป็นสารเร่งพอดอที่ทางกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยนะคะก็
ใช่ฮะ ค่ะ ใช่ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ช่วยเร่ง
เนาะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ประเด็นสำคัญคือทางกรมเองเนี่ยเรามีการสนับสนุนในเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์ การใช้สารเร่งพอดอสูตรต่างๆ มาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเกษตรกรที่เขาเรียกว่ายึดกับโอ้โหปุ๋ยเคมีนะคะ แต่ว่าวันนี้พอเราลงพื้นที่เราไปทำ เอ่อ สร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจเกษตรกรเปลี่ยนทัศนคติและหันมาทำปุ๋ยอินทรีย์ คุณภาพชีวิตหรือแม้กระทั่งผลผลิตมันมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
เปลี่ยนมากๆเลยนะคะ
อืม
อย่างแรกเลยเนี่ยเกษตรกรเริ่มเห็นเริ่มเริ่มหันมาสนใจในเรื่องของการนำวัสดุต่างๆที่ที่เดิมทีเนี่ยเป็นวัสดุที่ใช้ทิ้งไม่ใช้เลยทิ้งนะคะก็นำกลับมาใช้ประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ประการที่สองก็คือเกษตรกรเริ่มมองเห็นว่าเอ๊ะถ้าหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเอ่อเงินที่จะต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ลดลง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในระยะเวลานานๆเนี่ยเกษตรกรจะเริ่มเห็นเลยว่าดินจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ระยะเวลานานๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ดินฟื้นตัวนะคะ
ค่ะ
พวกจุลินทรีย์ต่างๆอะไรก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะคะก็หันกลับหลายส่วนนะคะก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เคมีก็ลดลงลดลดลงแล้วก็อินทรีย์ก็มากขึ้นเป็นสัดส่วน
ค่ะ
มีหลายรายนะคะก็ลดเคมีเลยโดยสิ้นเชิงนะคะก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะคะตอนนี้เรามีกระแสไปว่าเกษตรกรเนี่ยจะหันมาปลูกข้าวในระบบเกษตรอินทรีย์มากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าข้าวที่เป็นข้าวอินทรีย์เนี่ยจะเป็นข้าวที่มีราคาที่แพงกว่า
ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะรวมทั้งในเรื่องของการส่งออกด้วยเกษตรกรกลุ่มนี้ก็เริ่มกลับมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
การการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเรามีหลายวิธีนะคะก็คือใช้ทั้งพืชปุ๋ยสดด้วย
ค่ะ อืม
นะคะใช้ทั้งปุ๋ยหมักใช้ทั้งน้ำหมักชีวภาพที่มีคุณภาพสูงๆแล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงที่เกษตรกรเริ่มหันมาใช้กันมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอีกกลุ่มหนึ่งที่เห็นชัดก็คือกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกผักนะคะตรงนี้ก็รู้เลยว่าถ้าเป็นผักอินทรีย์นะคะไม่ใช้สารเคมีเนี่ย
ค่ะ
ก็
ได้ราคา
ก็จะได้ราคาแล้วก็หรือไม่ได้ราคาแต่ก็ยังขายดี
ค่ะ
นะคะรวมทั้งกลุ่มไม้ผลต่างๆก็ จะเห็นได้ว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเพิ่มไปเนี่ย คุณภาพของไม้ไม้ผลก็จะอร่อยกว่า
อืมนะคะเสียดายเวลาน้อยมากอยากให้ท่านอธิบดีได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะที่บางท่านอาจจะยังไม่เคยหันมาแบบการใช้ปุ๋ยเคมีหรืออะไรใดๆเลยนะคะแล้ววันนี้กำลังแบกรับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นอยู่นะคะฝากอะไรถึงเกษตรกรสักนิดหนึ่งค่ะ
นะคะ ค่ะในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเกษตรกรเราเนี่ยเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์มานานนะคะแต่ว่าพอมาระยะหลังเนี่ยมีในเรื่องของการปลูกพืชเศรษฐกิจซึ่งต้องเร่งการเจริญเติบโตนะคะในขณะนี้เนี่ยปุ๋ยเคมีราคาแพงนะคะแล้วก็หาซื้อได้ยากก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะคะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยอยู่ใกล้ตัวนะคะท่านสามารถที่จะหยิบจับวัสดุอะไรต่างๆที่ย่อยได้เนี่ยนำมาใช้เป็นนำมาทำเป็นปุ๋ยได้เลยนะคะแล้วก็ขอเรียนให้ทราบว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยดินก็จะยิ่งดีขึ้นต้นทุนต่างๆก็จะลดลงตามลำดับค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะปรึกษานะคะกับหมอดินอาสาที่อยู่ในพื้นที่ของท่านหรือสถานีพัฒนาที่ดินที่อยู่ใกล้ๆบ้านก็ได้นะคะต้องขอบคุณท่านอธิบดีมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ